สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับสานะคะที่ช่อง Charun Channel นะคะ วันนี้สาก็อยู่กับรถ Toyota Alphard นะคะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันหลายรุ่นเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะสาจะพามาดูรุ่นที่ขายดีที่สุดของเรานะคะ นั่นก็คือตัวรุ่นตัวท็อปสุดนั่นเอง เป็นรุ่นท็อปเบนซินหรือที่เราเรียกอย่างเป็นทางการว่าตัว sc Package แต่ถ้าลูกค้าเรียกสั้นๆ ก็จะเรียกกันว่าแค่ sc เฉยๆ ซึ่งตัวนี้เป็นระบบของตัวน้ำมันตัวเบนซินล้วนนั่นเอง นี่อยู่ข้างหลังสานี่เองนะคะคันนี้ นี่ ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำตาล สีขาวอย่างคันนี้นะคะ แล้วก็สีดำก็จะเหมือนคันนี้ที่อยู่ข้างๆนะคะ จะมีอยู่สีสีด้วยกันนะคะสำหรับสีที่เป็นรุ่นขายดีของเรานะคะ แน่นอนว่าก็คงไม่พ้นสีขาวและก็สีดำนะคะ เดี๋ยวมาดูสเปคแล้วก็ออปชันเขาเรียกว่าดูความแตกต่างกันบ้างว่าจะดูได้ยังไงว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนอย่างสองคันที่จอดข้างๆเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็นคนละรุ่นกัน อย่างตัวนี้เป็นรุ่นตัว sc ที่เป็นเบนซินล้วน และก็รุ่นนี้เป็นรุ่น เอส อาร์ ซี ที่เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ข้อแตกต่างถ้าดูแบบเผินๆข้างนอกก็ดูจากล้อแม็กนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นตัว เอส อาร์ ซี เนี่ยล้อแม็กเขาจะเป็นลายซี่ที ๆแบบนี้นะคะ เป็นไซส์ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิวคันนี้นะ มารีวิวของตัว sc นะคะ ส่วนตัวกระจังหน้าเขาเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะมีออปชันที่แต่งเพิ่มขึ้นมาก็เป็นตัวชุดแต่งของโมเดลลิสต้าแท้ ตัวนี้เป็นงานแท้นะคะ ของจากญี่ปุ่นนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวรถเลย ซึ่งก็จะมีบางคันนะคะที่มาพร้อมกับชุดแต่งแท้ของญี่ปุ่น และก็จะมีบางคันที่มาแต่งเพิ่มเติมจากที่โชว์รูม ซึ่งถ้ามาแต่งเพิ่มเติมจากที่โชว์รูมเนี่ยเราก็จะมีอีกงานหนึ่งเรียกว่างาน โอ อี เอ็ม ซึ่งก็เป็นงานตัวคล้ายๆว่าเรียกเรียกภาษาเข้าใจง่ายๆ ก็คือตัวเทียบแท้นั่นเองนะคะ ราคาก็จะถูกกันกว่าครึ่งต่อครึ่งเลย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสะดวกในงบประมาณตัวไหนนะคะ มาดูตัวออปชันต่อไปนะคะ รถนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะมาพร้อมกับไซส์ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับหน้ายางแบบนี้เลยนะคะอ่าส่วนตัวภายนอกนะคะ พวกออปชันทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็จะมีตัว blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตาพวกนี้นะคะ เหมือนกันหมดเลย มือจับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ส่วนประตูท้าย ประตูท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้า ตัวประตูท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้า เวลาที่ดึงขึ้นนะคะ กดเปิดแล้วดึงขึ้นจะต้องมีจังหวะที่ถอยสเต็ปออกนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวประตูบานนี้จะตีเข้าหน้าได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะเพิ่มออปชันให้เป็นกดแบบเปิดไฟฟ้าก็สามารถทำให้ได้นะคะ ก็แจ้งเราได้เลยว่าขอซื้อชุดแต่งตัวนี้เพิ่มเติมก็เป็นชุดแต่งกดเปิดไฟฟ้านั่นเอง ส่วนด้านหลังนะคะเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นการพับแบบสองข้างเข้าหากันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บตัวเบาะด้านหลังนะ ตัวนี้มีไฟส่องสว่าง อ่ะมีไฟส่องสว่างที่ด้านท้ายนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็ไว้เก็บของอะไรพวกนี้ได้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีของที่อยากจะเก็บเนาะ ในกล้องไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่านะคะ ไม่เป็นไร ส่วนข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวชุดยางอะไหล่ใส่ให้นะคะ อันนี้ลูกค้าไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเรามีให้อะนี่มีตัวชุดยางอะไหล่ให้นะคะ ส่วนตัวเบาะตัวนี้เดี๋ยวสาธิตคร่าวๆกันพับเก็บเบาะมันจะมีตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองอย่างนี้อ่ะ หนึ่งสอง เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากจะแบบพับเก็บเอง ดันไปนิดนึงมันจะมีลูกศรตรงนี้นะคะนี่ ให้มันตรงล็อกปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วมาที่ตำแหน่งที่สอง แล้วก็ยกเบาะเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมี อันนี้อยู่นะคะ ลูกค้าก็นี่มันจะมีเหมือนตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับกระเป๋าอะที่เป็นตัวล็อกแบบนี้ แค่นี้เองนะคะเราก็เก็บกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่เก็บกระเป๋า เก็บเบาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตลกนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ตัวฝาท้ายเนี่ยจะกดปิดจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดจากรีโมทก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในฝั่งนี้ก่อนละกันเนาะฝั่งคนขับก่อนละกันนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ คู่หน้าคู่หลังเป็นปรับไฟฟ้า พร้อมกับ Memory Set ตำแหน่งของคนขับเนี่ยได้สามตำแหน่งนะคะ อยู่ด้านนี้นี่ ก็คือกรณีที่เรามีทั้งคนขับนะคะ ภรรยาก็ขับด้วย เราก็ขับด้วย แล้วก็มีคนขับรถอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็สามารถที่จะปรับเซตตำแหน่งนี้ได้เลย วิธีการก็แบบง่ายๆ ก็แค่ปรับตัวเบาะตัวนี้เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็มากดที่ตัวปุ่มเซตเสร็จแล้วก็กดตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ คนต่อไปทำเหมือนกันเลย ปรับเบาะเสร็จแล้วกดเซตแล้วก็กดตำแหน่งที่สองแค่นี้นะคะ เรียบร้อย ตัวฟังก์ชันการใช้งานในนี้เดี๋ยวสาขอข้ามนะคะคร่าวๆเนาะ แล้วก็ตัว สาคนอยู่ฝั่งไหนดี เอาอันนั้นไปไปโอเค เดี๋ยวให้ตากล้องไปอยู่ด้านนู้นแล้วกันนะคะอ่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะเขาพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ สลับกับตัว ลายไม้นะคะ แล้วก็ตัวออปชันนะคะ มี Cruise Control Adaptive นะคะ แล้วก็ปุ่มปรับระดับเครื่องเสียงต่างๆ อยู่ด้านนี้ พร้อมกับจอนะคะ จอนี้จะรองรับ Apple CarPlay นะคะ อ่ะรองรับ Apple CarPlay เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ รองรับทุกการใช้งานมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนตัวจอกล้องตัวนี้นะคะ มี Inner Mirror นะคะ ที่เวลาถอยจอดเนี่ยเราสามารถปรับเป็นภาพขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้อีกนะคะ แล้วก็ตัวไหนอีกไฟส่องสว่างนะคะ มี sun มีเป็นเขาเรียกว่า twin twin moonroof นะคะ ก็คือตัวซันรูฟแล้วก็ moonroof อยู่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอ่ะ ประมาณนี้ส่วนเบาะนะคะของรุ่นนี้ จะเป็นสีดำนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นสีดำ บางคนสงสัยว่าทำไมมีบางรุ่นที่เป็นสีเบจครีม สีเบจครีมเนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวรุ่นของ จี เอฟ นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีจำหน่ายแล้วก็คือเขาหยุดสายการผลิตไปเรียบร้อย ตอนนี้จะมีเฉพาะตัวที่เป็นตัวเบาะดำแล้วก็ภายในสีเทานะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะจะเป็นแบบทรงกัปตันซีทนะคะ ก็คือแยกที่นั่งสองฝั่งแบบนี้นะคะ ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตขึ้นไปนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ปรับเอนพวกปรับเอนเนี่ยจะมีแบบปรับไฟฟ้าอยู่ด้านนี้เนาะ นะอยู่ด้านนี้นะคะนี่ ปรับเอนไฟฟ้านะคะสาขออนุญาตปรับตัวนี้ อันนี้ก็สามารถปรับเอนนอนนะคะ แล้วก็มีการปรับรองน่องนะคะ รองน่องก็กดอย่างเงี้ย จะมีสองปุ่มนะคะ ก็คือปรับเอนนอนแล้วก็ปรับรองน่องนะคะ ส่วนที่วางแก้ว นี่ก็แยกซ้ายขวานะคะ ถาดวางอาหารสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีเด็กๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ที่วางแก้วพร้อมถาดวางอาหารก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ พับเก็บได้ เวลาเดินขึ้นเข้าออกนะคะ จะเดินขึ้นจากประตูแล้วเข้าทางช่องนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับเบาะให้สุดแล้วก็เดินขึ้นทางด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถเดินขึ้นได้ทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ ส่วนตัวซันรูฟเนี่ยตัวนี้ก็สามารถกดเปิดปิดจากทางด้านนี้ได้เลย มีจอกลางมาให้ อันนี้เป็นจอที่ทำแถมเพิ่มเติมติดตั้งให้กับลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกในการขับขี่นั่นเองนะคะ เวลาที่ลูกค้าจะไปส่งลูกที่โรงเรียนแบบนี้ใช่ไหมเด็กๆตอนเช้าก็จะแบบบางทีบางบางท่านก็อยากจะดูการ์ตูน หรือบางท่านก็อยากจะทบทวนบทเรียนภาษาอังกฤษอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถเปิดจอนี้แล้วก็เพลิดเพลินไปกับ entertainment พวกนี้ได้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารตรงนี้นะคะ จะมีตัวไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้สูงสุดถึง สิบหก เฉดสีนะคะ เรียกว่าปรับกันอย่างแบบสนุกสนานกันเลยนะคะ มีกรองอากาศ nanoe มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าทุกออปชันเนี่ยอำนวยความสะดวกให้สุดๆไปเลยอ่ะอ๋อยังไม่จบนะคะ ตรงนี้เรามีติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เปลี่ยนเป็นจอไทยของเรานะคะ เราจะมีเปลี่ยนเป็นจอไทยให้ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ไม่เขาเรียกว่า ไม่เปลี่ยนจอไทยใช้จอญี่ปุ่นตัวเดิมนะคะ ถ้าเป็นจอญี่ปุ่นเราจะไม่เราจะไม่ได้มีเพิ่ม ยู เอส บี ให้ แต่ถ้าเกิดว่าจอไทยเนี่ยเราจะมีเพิ่ม ยู เอส บี ให้สองจุดตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นปลั๊ก เอ ซี เนี่ยมีให้อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้สำหรับตอนนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเร้าใจมากๆ เอาด้านนี้ไหม น่าจะสว่างกว่า เนี่ย สำหรับราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเร้าใจมากๆเลยนะคะ อยู่เพียง สาม กลางเท่านั้นนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนะวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สาม สี่ เก้า สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ทุกสีนะคะ พร้อมส่งมอบได้เลยไม่ต้องรอนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักเข้ามาหาสาได้เลยนะคะ หรือทิ้งข้อความคอมเมนต์ใต้ใต้วิดีโอนี้ หรือว่าจะ ทักเข้ามาแอดไลน์ก็ได้นะคะ on ขีดกลาง usar k หรือว่าโทรมาหาสาที่ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หก หก สี่ ห้า สาม ได้เลยนะคะ วันนี้สาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรีวิวรถ Alphard sc Package ตัวท็อปเบนซินคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ